แม่มีเรื่องนะคะที่ไม่ค่อยดีนักนะคะ จะมาบอกเพื่อนๆนะคะ ที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะว่าแม่นะคะตรวจพบเชื้อโควิดนั่นเอง ตรวจพบเชื้อโควิดนั่นเอง หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะงงว่าอ้าวแล้วพี่หมิวน้องมุกติดไหมอะไรอย่างนี้ เพราะว่าแม่เป็นแล้วนะคะ คือก่อนหน้านี้พี่หมิวน้องมุกไม่ได้นอนกับแม่กับพ่ออยู่แล้วนะคะ ก็อยู่ที่บ้านคุณย่านั่นเอง ซึ่งเราก็แยกกันอยู่คนละหลังอยู่แล้วนะคะ แต่สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแม่กันที่ช่อง Mew Mook Channel นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ แม่ก็อาจจะมาแบบแปลกๆไปนะคะ คือหน้าสดด้วยแล้วก็เสียงเปลี่ยนด้วยนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ อาจจะเจอแม่คนเดียวนะคะ เพราะว่าแม่มีเรื่องนะคะที่ไม่ค่อยดีนักนะคะ จะมาบอกเพื่อนๆนะคะ ที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะว่าแม่นะคะตรวจพบเชื้อโควิดนั่นเอง ตรวจพบเชื้อโควิดนั่นเอง แล้วก็เพื่อนๆนะคะ ก็อาจจะสงสัยว่าแล้วพี่หมิวน้องมุกล่ะคะแม่เป็นยังไงบ้างติดไหมหรือว่าแม่ไปติดที่ไหนมานะคะ คือแม่ขอเกริ่นก่อนแล้วกันนะคะ ก่อนหน้านี้คือคุณพ่อนะคะ ติดเชื้อก่อนนั่นเอง โดยที่คุณพ่อก็ไม่ทราบนะคะ ว่าคุณพ่อไปติดที่ไหนมา เพราะเรานะคะใช้ชีวิตประจำวันแบบปกตินะคะ ก็คือออกไปทำงานกลับบ้าน ก็คืออยู่อย่างเงี้ยค่ะ โดยที่เราออกไปข้างนอกเราก็ระวังตัวนะคะ ก็ไม่ได้ว่าแบบอยู่แบบไม่ระวังนะคะ ก็คือออกไปข้างนอกเราก็ใส่แมสฉีดน้ำยาแอลกอฮอล์ ซึ่งคุณพ่อเนี่ยก็ทำงานเกี่ยวกับไรเดอร์นะคะ ก็คือต้องอาจจะต้องรับเงินสดจากลูกค้าหรืออะไร คุณพ่อก็จะฉีดตลอดนะคะ เกี่ยวกับพวกเงินที่รับมาหรืออะไรนะคะ แต่มันก็พลาดจนได้นะคะ คุณพ่อก็ตรวจพบเชื้อไปนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะงงว่าอ้าวแล้วพี่หมิวน้องมุกติดไหมอะไรอย่างนี้ เพราะว่าแม่เป็นแล้วนะคะ คือก่อนหน้านี้พี่หมิวน้องมุกไม่ได้นอนกับแม่กับพ่ออยู่แล้วนะคะ ก็อยู่ที่บ้านคุณย่านั่นเอง ซึ่งเราก็แยกกันอยู่คนละหลังอยู่แล้วนะคะ แต่ก่อนหน้าพี่หมิวน้องมุกเนี่ย ก็มาคุกคีกับแม่ที่บ้านกับคุณพ่อที่บ้านเหมือนกันก่อนที่จะรู้ว่าพ่อติดนะคะ แต่เราก็ไม่ได้แบบว่ากินอะไรร่วมกัน ก็คือมามานั่งเล่นมาอะไรที่บ้านแม่นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องแยกพี่หมิวกับน้องมุกเนี่ยไปอยู่บ้านย่าก่อน เพราะว่าพี่หมิวน้องมุกยังไม่มีอาการอะไรนะคะ แต่ก็คือเราก็แยกห้องให้พี่หมิวน้องมุกอยู่ที่บ้านคุณย่านั่นเอง แล้วก็ปกติพี่หมิวน้องมุกเนี่ยจะนอนกับคุณย่าใช่ไหมคะ แม่ก็ให้พี่หมิวน้องมุกเนี่ยนอนแยกกับคุณย่าก่อน แล้วส่วนแม่เนี่ยก็ยังไม่มีอาการตอนนั้น แต่คุณพ่อเป็นก่อน ก็จะแยกห้องกันนอน แต่คือแม่เนี่ยต้องอยู่บ้านหลังเดียวกับคุณพ่อไงคะ แต่ก็คือนอนคนละห้องกัน แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยแม่ก็ไม่ได้มีอาการอะไร คุณพ่อก็รักษาตามอาการไปนะคะ ก็คือทานยา แล้วก็ให้อยู่เฉพาะห้องคุณพ่อเลย แต่ที่แม่ติดเนี่ยแม่คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่บ้านหลังเดียวกันนะคะ ประตูลูกบิดหรือว่าห้องน้ำที่เราใช้เนี่ยอาจจะทำความสะอาดไม่เพียงพอนะคะ เหมือนกับว่าเวลาคุณพ่อใช้งานแล้ว เราอาจจะ เช็ดน้ำยาฆ่าเชื้อ หรือว่าล้างน้ำยาฆ่าเชื้อไม่พอ เราก็ไปหยิบจับต่อนะคะ ก็เลยทำให้แม่นะคะ ติดเชื้อ ซึ่ง พอคุณพ่อนะคะเป็นมาได้ประมาณสามวัน แม่ก็ยังไม่มีอาการอะไรนะคะ ตอนนั้นก็คือยังแบบสุขภาพดีตรวจ เอ ที เค ก็ยังขึ้นหนึ่งขีดนะคะ ตลอดก็คือเราก็โล่งใจเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบทานวิตามินซีแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพค่อนข้าง ดีพอสมควรนะคะ ก็เลยชะล่าใจเพราะว่าก่อนหน้านี้แม่ก็อยู่กับผู้ที่เขาเป็นโควิดมาก่อนนะคะ ก็คือเพื่อนๆที่ทำงานก็เป็นอยู่แต่ทีเนี้ยเราก็ไม่เป็นอยู่คนเดียวนะคะ ทั้งที่ทำงานเขาเป็นกันหมดแล้ว แต่พอมาอยู่กับคุณพ่อพอคุณพ่อเป็นปุ๊บเหมือนกับการที่เราอยู่บ้านเดียวกันใช้ของร่วมกันนะคะ มันก็อาจจะแบบว่า เกิดเป็นแบบว่าติดเชื้อขึ้นมาได้นะคะ ซึ่งใช้ของร่วมกันในที่นี้ที่แม่หมายถึงไม่ได้แบบใช้ช้อนใช้ชามอะไรร่วมกันนะคะ พอรู้ว่าคุณพ่อเป็นเนี่ยเราก็แยกทุกอย่างนะคะ แยกกันใช้แต่ในกรณีที่เราอยู่บ้านหลังเดียวกันเนี่ยเราอาจจะจับลูกบิดเดียวกัน ประตูห้องน้ำเดียวกันนะคะ หรือว่าฝักบัวอันเดียวกันเนี่ยมันก็เลยทำให้ แม่นะคะ อาจจะติดเชื้อตรงนั้นนะคะ ค่ะแล้วหลังจากที่ คุณพ่อเป็นปุ๊บนะคะ ก็มาเข้าถึงเรื่องที่คุณแม่ตรวจเจอเลยนะคะณวันนี้นะคะ แม่ตรวจเจอว่าแม่มีผลนะคะ เป็นโควิดวันแรกเลยนะคะ ก็คือวันนี้เป็นวันที่ห้านะคะ ที่แม่ตรวจเจอนะคะ อาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะคะ จากวันที่ตรวจเจอ ก็คือก็ก่อนหน้านี้ พอคุณพ่อเป็นมาประมาณสามวัน พอวันที่สามหลังจากที่คุณพ่อเป็นเนี่ยแม่เริ่มมีอาการคือเริ่มเจ็บคอนะคะระคายคอก่อนนะคะ ทุกคนอาการเริ่มแรกที่แม่เป็นโควิดนะคะระคายคอแล้วก็ เริ่มจะไอนะคะไอไอแล้วก็เริ่มแบบไม่ค่อยดีแล้วแหละเริ่มคิดแล้วแหละว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะเป็นแล้วหรือว่ารับเชื้อแล้วนะคะก็พยายามตรวจทุกวันนะคะตรวจตรวจตรวจก็ยังไม่เจอเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยตรวจประมาณสองหนนะคะเช้ากับเย็นก่อนไปทำงานก็ตรวจกลับมาก็ตรวจนะคะซึ่งมันก็ยังไม่เจอพอวันที่สองเสียงเริ่มแห้งแล้วนะคะเริ่มเปลี่ยนแต่ผลการตรวจก็ยังตรวจไม่พบนะคะก็คือเจอขีดเดียวอยู่นะคะยังไม่ขึ้นสองขีดนะคะแต่ก็คืออาการมันเริ่มออกแล้วพอทีนี้ ไปทำงานปุ๊บวันนั้นนะคะก็พอตกเย็นเริ่มเสียงแห้งเสียงแหบเสียงเปลี่ยนนะคะก็ประมาณนี้เลยก็คือก็เลยตรวจอีกทีนึงก็ยังไม่พบอีก เนื่องด้วยความคิดแม่นะคะแม่คิดว่าพอเรายังไม่มีไข้ที่มันเป็นแบบอาการโดยรวมที่ครบแล้วค่ะมันอาจจะยังไม่ขึ้นสองขีดแต่พอเมื่อวานนะคะอันนี้นับจากที่แม่ตรวจเจอวันนี้นะคะเมื่อวานแม่กลับมาจากที่ทำงานแม่ก็รู้สึกว่าแม่ไม่ค่อยโอเคแล้วก็เลยตรวจอีกทีนึงนะคะพอตรวจมันก็ยังไม่ขึ้นนะคะคือขึ้นขีดเดียวก็จะเป็นอันที่ตรวจอันนี้นะคะ อันนี้คือที่ตรวจเมื่อวานนะคะก่อนที่จะตรวจเมื่อเช้าพอเสร็จตอนเช้าปุ๊บ แม่ก็เลยรีบตรวจก่อนเพราะว่าถ้าเราเป็นเราจะหยุดงานหรือว่าลางานนะคะกับหัวหน้าก่อนทีนี้เราก็เลยโทรให้พี่หมิวอ่ะเอาที่ตรวจมาให้นะคะเราก็มานั่งตรวจแม่ก็เลยตรวจ ปุ๊บผลก็เลยขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย มันก็ขึ้นสองขีดเลยนะคะทุกคน ซึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าแม่เริ่มมีไข้ เริ่มมีตัวร้อน แล้วก็เจ็บคอนะคะ แล้วก็ระคายคอมากนะคะ ก็จะเป็นอาการเบื้องต้นประมาณนี้นะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราไปติดตอนไหนหรืออะไรนะคะ ก็อยากให้ทุกๆคนนะคะ ระวังตัวไว้ด้วย แล้วหลังจากที่แม่ตรวจเจอแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ทักเข้ามานะคะ แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆแม่ๆนะคะ ทุกคนที่โทรมาถามอาการนะคะ แล้วก็อวยพรให้หายไวๆนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ จริงๆแล้วเราก็คิดว่าเราไม่น่าจะเป็นนะคะ เพราะว่าเรา เราคิดว่าเรารอดมาหลายซีซั่นมากในการเจอกับเพื่อนๆ หรือว่าใครคนรอบข้างที่เป็นโควิด แล้วเราไม่เคยติดไม่เคยเป็นเลย แต่มันสำคัญมากกับการที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ต่อให้เราไม่ได้กินอะไรด้วยกันก็ตาม มันจะเป็นเกี่ยวกับพวกของใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราไปหยิบจับต่อกัน มันก็อาจจะมีเชื้อตรงนั้นได้นะคะ แล้วพอหลังจากที่แม่นะคะ ตรวจเจอปุ๊บ แม่ก็หาสถานที่นะคะ ที่เราจะต้องไปตรวจหาผลนะคะ เกี่ยวกับผลตรวจของเราว่าเราเป็นโควิดแน่นอน เพื่อที่จะไปยื่นกับทางที่ทำงานเราเนาะ แม่ก็ไปลงทะเบียนไว้ที่โรงพยาบาลบางปะกอกเก้าเองนะคะ ก็คือเราไม่สามารถที่จะ walk in นะคะ ไปตรวจโควิดได้เลยนะคะ เราต้องลงทะเบียนผ่านหน้าเว็บของหน้าโรงพยาบาลก่อนนะคะ คือหน้าเพจโรงพยาบาลนั่นเอง และแม่ก็ได้ไปลงทะเบียนที่เรียบร้อยนะคะ แต่เราก็จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ตรงนั้นประมาณ สองพันห้าร้อย บาท เพื่อที่จะเอาผลนะคะ ไปยื่นกับที่ทำงานหรือว่าประกันที่เรามีอยู่นะคะ ค่ะ แล้วก็ วันนี้นะคะ แม่ก็มาอัปเดตให้ฟังนะคะ แล้วก็มาแจ้งข่าวให้ฟังกันนะคะ ก็ถ้ายังไงนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอีกนะคะ เดี๋ยวแม่จะมาแชร์กับเพื่อนๆได้ชมกันอีกนะคะ แล้วก็ติดตามอาการตรงนี้กันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมียาอะไรนะคะ ที่จะต้องทาน แล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่แม่นะคะ ไปหาคุณหมอนะคะ ตรวจผลแล้ว มี วิธีการปฏิบัติตัวยังไง มียาอะไรที่ต้องต้องกิน แล้วก็แม่จะรักษาตัวกี่วันถึงจะหายนะคะ ก็เอาไว้จะมาแชร์กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย มาประกอบเก้า